คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับรถงานอีกหนึ่งคันครับ รับรองว่าคุ้มแน่นอนครับสำหรับสายทำงาน มาดูรายละเอียดของตัวรถกันครับ
ขาย Nissan Big M หัวเดี่ยวฝาแดงจอโค้ง ปี 40 หรือว่าปี 1997 ค่ะ รถเข้าไร่เข้าสวน รถเครื่องดี คลัสซีดี ไม่มีผุ ไม่ดาม เกียร์ดี เฟืองท้ายไม่หอน พวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำ กระบะสแตนเลสพร้อมคอกบรรทุกเสริมแหนบ มาเรียบร้อย เอกสารครบโอน ภาษีปี 67 ค่ะ ขาดไป 1 ปีนะคะ ราคาสามารถต่อรองได้ รถอยู่ที่จังหวัดสระบุรี สามารถโทรเข้ามาคุยกับทางเจ้าของรถก่อนได้ครับ
รถคันนี้สีสันภายนอกค่อนข้างสวยครับ สีภายนอกยังดูดีอยู่เลยครับ สภาพโอเคเลยครับ เป็นสีเขียวค่อนข้างสวย รถมีคอกเรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้เลย บรรทุกหนักๆกันยาวๆเลยครับสำหรับ nissan นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องฝาแดงค่อนข้างทนนะครับ ถ้าเราดูแลรักษามันดีเนี่ย อยู่กับเรานานๆเลยครับสำหรับเครื่องตัวนี้ ถึงยังไงก็ต้องไปดูรถตัวจริงกันครับ ไปดูรอยรั่วรอยซึมต่างๆของเครื่องยนต์ และไปดูการชนหนักชนเบาของรถนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนซื้อขายกันครับ ส่วนเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปนะครับ รถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 79,000 บาทครับ ราคาสามารถต่อรองได้นะครับ ถ้าสนใจ ส่วนรถรุ่นนี้ราคาซื้อขายณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ อยู่ที่ 50,000 บาทถึง 90,000 บาทครับ รถคันนี้ทางช่องให้อยู่ที่ 4 ดาวครับ ท้ายคลิปนี้ก็ไม่เช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ